สวัสดีครับผม อันนี้พามาชมสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ทางนู้นจะไปจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สะอาดมากเลยนะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆ แสงอาทิตย์จะตกดิน เห็นไหมครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับ แพนกล้องมาทางนี้นะครับ รางรถไฟ ทางนู้นจะเป็นตลาดนะครับผม ตลาดข้างทางรถไฟศรีสะเกษนะครับ สวยไหมครับผม ทางข้างหน้าก็จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สะอาดมากเลยครับ มีประชาชนมา รอขึ้นรถไฟ รอใช้บริการรถไฟนะครับ นี่สถานีศรีสะเกษนะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องมาดูข้างหลังนะครับ ไม่รู้แสงอาทิตย์ยังอยู่ไหมเอ่ย เอ้า แสงอาทิตย์ยังอยู่ครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ แสงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับผม เดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ สะอาดมากเลยครับผม สถานีรถไฟ โอ้ย เชือกรองเท้าหลุด <laughs> เกือบจะล้ม สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ ให้เพื่อนๆ ได้ดูสวยๆ งามๆ ก่อนนะครับผม สวยไหมครับ มีแสงสะท้อนด้วยนะครับเพื่อนๆ Oh my God, it's so beautiful. สวยไหมครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอให้เพื่อนๆ มีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับผม